รู้ เผากันแล้ว FC ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ จับเอาเลยปลาทูไหม ตัวเมีย เอาใส่ป้องให้มันควัด โรยลาวมันควัดตักได้เว้ยตกลง
เอาอย่างมัน เอ้ย
ครับทุกคน วันนี้พามาล่าปลาหัวตะกั่วกันนะครับ นานแล้วไม่ได้ทำคลิปปลาหัวตะกั่ว น้ำแห้ง ผิดฤดูกัน ตอนนี้เห็นแล้วนะครับ ลูกแจกๆ หมด แต่เราจะล่าตัวเมียใหญ่ก่อน เห็นแล้วไหมบังควัด ตัวเมียใหญ่ จะเข้าที่ช้อนเราไหมบังควัด ดูเห็นไหมไม่รู้ทุกคน แต่เราเห็นเมียใหญ่แล้ว ตัวผู้กันละนู่น ศูนย์ ทั้งผู้ทั้งเมีย นี่เราต้องลงหลาบังควัด เรียบร้อย เข้าในป่าขี้ซังนะ ไปไหนแล้วไม่รู้ ดู เข้าไปในรูดูแล้วบังควัด เรียบร้อย ไปทางนู้นได้แล้วบังควัด เมียใหญ่เลยนี่ ไปไหนแล้วอะ กล้องไม่รู้เห็นไหมทุกคน ปลาก็สูญ นั่นนะ วิ่งออกมาแล้ว มันอยู่ตรงนี้เล็กเดียว หลวดเจ็ดครอก สูญ ยังแต่ลูกกุ้ง ขึ้นข้างบนได้แล้วบังควัด ต้องสั่งหลาวเลยอันนี้ ร็อกนัดทุกคน ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว คลิปปลาหัวกั่ว กล้องไม่รู้เห็นไหมแต่ว่า นัวนัว ตัวผู้วิ่งราวราวราวอยู่นู่นวัด มันไม่ได้ทำนานแล้ว ติดหลุมอยู่แล้ววัด เทียน ปลามีนะครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ทีดูนี่ แต่ล่าตัวเมียใหญ่นั้นก่อน ไม่รู้ไปไหนแล้วตัวเมียใหญ่อะ วิ่งขึ้นข้างบนมาของวัด จะติดอะไรอยู่ล่ะของวัดนี่ กล้องมันห่วยอะ 2 นาที ปลาสูญหมดแล้ว มันวิ่งมาวังปลักนี่เล็กเดียวบังควัด เล่ปลานั่นกันบังควัด ตัวหลุมอยู่ใต้ ใต้ แต่ตัวเมียใหญ่มันวิ่งมานี่เล็กเดียว วิ่งมาปลาขี้เทือกนี่แล้ว ศูนย์มังวัด ไม่รู้ศูนย์ไปไหน ไปออกไปเลยตรงนู้นล่ะ ตรงนี้ไม่เห็นแล้วไปเลยประหน้าดีกว่าทุกคนหรือ เล็กแต่เดียวเรียบร้อยเลยยิกตัวนั้นพ้นเลยทุกคนหรือ นี่มาเลวังนี่แล้ว มีครับ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าเลย บางควัดว่าได้ไหมวังนี้
ได้เล็ก
ไหนเห็นเลยไหมป่านั้น แต่น้ำเลยไม่เลยไม่ก็เห็นทุกคนหรือ เราเห็นตัวใหญ่วิ่งไปป่านู้นแล้ว เล็กเดียวนั่นนะตัวของเรา ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียเลยไม่เห็น
ต้นไม่จับ มันไม่จับอ่ะ
เดี๋ยวเลยไม่เห็น หาตัวเราเลยเห็นชัวร์ๆก่อน วิ่งไปป่านู้นหมดเลย ในบ่อนี้ยังไม่
บ่อนี้นะ
เนี่ยทำไมน้ำก้นขวด เลยไม่เห็นตัวเดียว เลยบ่อนี้ก่อน น้ำใส เงียบตีบูดเลยโอ้น้ำ น่ายังหนัดขวดง่ายเจ็บตีน โอ้ย เนี่ยดึง ยังขวดนะตัวใหญ่แล้วนะ
มัน
วิ่งไปได้หินเลย
มาจับแล้วต้นนี้
เดียวเลยยืนไม่ได้อยู่ดิเจ็บตีน
แต่ ต้นเห็นจริงเดียวแต่ต้นไม่จับ
นั่นน่ะเห็นแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นเหมือนกันไหมวีหนึ่ง ลองจ้วงไปเลยก่อนดิ วิ่งไปริมตะนู่นแล้ว
ไปดูเลยอย่าเห็น
ใต้ใบไม้ดู วิ่งหลบแล้ววิ่งหลบแล้วนี่วิ่งมานี่เลย จับให้ FC เลก่อน ว่าจับยากหนัดหน่อย เลวิ่งอะเนาะ ดังเปล่าวิ่ง ติดไหมไม่ติดสักตัว นู่นวิ่งไปได้แล้ววัดดู
ดูนี่
วิ่งเข้าใต้หินดู ถือกล้องกัน จับไอ้นี่กัน
นั่นนะเพื่อนกู
เห็นไม่ได้มึงอย่าดึงเลยปลัดรวมมาเลยตัวเดียว เจ็บตีนด้วย ยินนิมบาด วิ่งไปดังเปล่าเล็กเดียว
องนี้น่าว่ายน้ำ
ลงไปเลยน้ำเยอะลึกทีอ่ะ
ไม่หลุดเต้นหานั่น ดูเลยไป
ศูนย์หมดแล้วเข้าในโพรงหมดเลย
นู่น มันเป็นไปนู่นเกี่ยว
มัน ขี้เกียจลงในบางวัดตรง
แหละ
มันเข้าในรูนปีเล็กเดียวปลานั่นน่ะล่อหัวบุ้ง
ลงไปนี่เลย
เดี๋ยวแขวนโคก่อนเห็นแล้วตอนนี้ตัวนึง
จับไม่ได้นะ
ต้องได้เลยได้ให้ FC เลยก่อนแล้ววัดสักตัวตัวใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ เผากันแล้ว FC ตัวไม่ใหญ่เท่าไร เห็นไหม ตัวไม่ใหญ่แต่ว่า FC ฤดูกาลนี้ บางวัดเอาน้ำเอาใส่ปองเลย ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้แดงเปรตเลยบางวัด เอาจับใส่เลยบางวัด แดงเปรตเลยทุกคนสีนะแดงเปรตเลยไหนเอามาให้ FC เลยดิ เลยไม่ก็เห็นลาว นัวแดงเปรตเลยพาป๋องมาวันนี้ถุงศูนย์หมดแล้ว ไม่ได้จับนานถุงศูนย์หมดแล้ว นัวแดงเปรตเลย คราวก็ไม่รัก
แบบนี้เลย
ลักก็ไม่คราว ตัวไม่ใหญ่เท่าเลย มาเลยกันตัวทักตัวเลยเอา ยังเลยนี่ว่าเอาไม้ชนมาเลยปลาไม้ชนวิ่งไปเลยเรา
ก็ห้าต้นไหนอ๋อ โอ้ยำเดียว
ยำเร็วบางเนี่ยบางวัดจับทีตัวนี้
นี่วะ
นั่นนะนั่น
เนาะนั่นนะ
เห็นแล้วไหม
เห็นเลย
บางวัดว่าบางวัดจับได้ไหม
จับไม่ได้
เนี่ยลงมาชนได้ก่อนเลย นั่นวิ่งเร็วเห็นแล้วไหม เพราะว่าเรียบร้อยแล้ว นู่ใต้น้ำนุ่งวัดนู่ นั่นน่ะปลายไม้ชนปะดิไปพ้น บางวัดไปเลยอะไรไม่รู้บางวัดได้ไหม ได้ไหมบางวัดว่าจับก็ไม่เป็นบางวัดให้เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
FC เพราะว่าหัดบางวัดให้จับหน่อย จับอะไรปลาทูงไหม
แบบนี้
ตัวเมียเอาใส่ป้องนะบางวัด
เอาป้องไหม
โรยลาบางวัดตักได้เว้ยตกลง
เอาอย่างมันเอ้ย ป้องไหม
ไหนป้องอยู่ไหน ตัวเมียตัวนู้นว่าเบื่อบางวัดตุ้มได้แล้ว
แบบนี้เลย
เอา เพราะว่าหลุดได้ลาวตัวเดียวบางวัด ว่าเมียตัวเกกันลาวรุมก็ได้ ประมาณนี้ทุกคน
เฮ้ยต้นเจเล่กันเลย
ตัวไม่ใหญ่เท่าไร
เจเล่กัน
ให้บางวัดจับลาว เราลงเร็วเดี๋ยวไปแป๊บนึง
เจเล่
เดี๋ยวค่อยลงลาว
เจเล่นะ ลุง
นั่นเลยต้นไปตาริมนู้นได้แล้วบางวัด ตีเท่าไรเลย สีแล้วบางวัดเบื่อ ไม่มีแล้วว่างั้นนะมันเข้าในรูหมดแล้วตัวไม่ใหญ่ ไป
เอากันไปแล้วเราจับได้
เอาบางวัดจับได้ตัวเมียสุดยอดแล้วเก่งแล้ว
ไม่ใช่ตัวนี้
โชว์นิ้วโป้งก่อน เป้งก่อนนะ
มันอยู่ตัวผู้
ไปเดี๋ยวเราลงลาวไป
ไปเดี๋ยวไปดับคลิปไอ้นู่นล่ะ
แล้วตรงนั้นที่การเดิน ปลามอยู่ปลาดีหมดมันกวัดเดือแล้วเดียวมันวิ่งมา แต่ต้องลงน้ำลึกกี่เลนสักกิด
งั้นน่ะวิ่งเปล่าเปล่ามัน
ปลาตาโล่ไหม บัวกลัวไม่เห็นสักตัวทีอะแต่ว่า โอ้กลัวนู่นวิ่งไปแล้วเผาไปแล้ววังวัดก็ วิ่งดังเผาไปแล้ว
นี่เลยตั้งไว้ตรงนี้เนาะ นี่ควร ไว้ตั้งนี่เนาะ
ไม่รู้วิ่งไปไหนวิ่งไปเผา วิ่งไปดังเผา ในห้องโคเลสองที ไม่เห็น นี่ยังไม่เปิดฤดูกาลจับบัวกลัวที่อะ เรามาหวดซะก่อนแล้วบังวัด
ขึ้นเร็ว
ถ้าอะไรอยู่อะ
อยากจะขึ้นเลย
ถ้าอะไรอยู่อะปลาไม่มี มินขี้เลนน้ำขี้เลนตายนู่นฝูงใหญ่เลย
นั่นเลย
มาเป็นฝูงเลยเป็นฝูงวันนี้น่าจับ ไปไหนเร็วปลาตาโล่พี่ตัวเท่าเกะตัวเก๋พี่
ลมลมลม
น้อยวัวกลัวนั่นนะวัวกลัวตัวเมียแต่ว่าตัวไม่ใหญ่
เอามาได้เอามาโคด้วยตัวนี้
ปรับเขาแล้ว เอาให้คู่บังก็ว่าตัวเมีย จับไปใส่ในป้องก่อนบังก็ว่า ให้คู่มันก่อน ปลามันยังไม่ขึ้นทีนะทุกคนมันไม่ใช่ฤดูมันทีนะครับช่วงนี้นู่นต้องเดือนพฤษภาอะไรประมาณนู้น ช่วงนี้
เดินอะไรเลยล่ะ
ก็มาเลปลาหลงฤดูไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้ก็ได้ตัวผู้ มาตรฐานมาตัวหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่ใดแต่ว่า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
แต่เมียเราไปเลย
อย่าลืมฝาก กดติดตามช่องบังจ่าสตอรี่ให้ด้วยนะครับ
แต่เมียเรา
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปไกลๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ